สวัสดีครับ บ้านเต้คอมพิวเตอร์ไอทีนะครับ สุภวิทย์แพงวงแก้วตาสาระนะครับ วันนี้ผมจะมาขายโน้ตบุ๊กนะครับ Acer พี สองสามแปด นะครับ อ่าตัวสเปคเครื่องตัวนี้นะครับ เป็น Core ไอ ห้า Gen หก นะครับ อ่า แรม แปด กิก ฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี สองห้าหก นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เป็นของใหม่เนี่ยครับ เป็นตัวนี้นะครับ การ์ดจอเป็นการ์ดจอ on board นะครับ Intel เอช ดี Graphics ห้าสองศูนย์ จอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วแบบเก็บไฟ สี่ถึงห้า ชั่วโมงขึ้นนะครับ เนี่ยครับ มาดูสภาพกันก่อน สภาพถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้เป็น Windows แท้มากับเครื่องนะครับ ไลเซนส์แท้มากับเครื่อง ลูกค้าเอาไปลง Windows ก็ถาวรนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเทสเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็รันเข้าหน้า Windows ได้เรียบร้อยนะครับ อ่า ไว้พิมพ์งานพิมพ์เอกสารทั่วไปสบายๆกับสเปค อ่า สเปคนี้นะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับผม ส่วน เอส เอส ดี เป็นของใหม่ ผมซื้อจาก แอดไว้นะครับ อ่า แอดไว้ประกัน สาม ปีนะครับ ตัว เอส เอส ดี ตัวนี้ แบตตัวนี้ก็ถือว่าทนมากนะครับผม กล้อง Wi-Fi แป้นคีย์บอร์ด พวกนี้ได้ปกติก็คือเครื่องสภาพ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ถ้าสนใจก็เข้ามาเทสที่ร้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ